ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ผู้สนใจในวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม วันนี้พระอาจารย์จะมาสาธิตการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรมด้วยโปรแกรม Adobe ซึ่งสุภาษิตที่จะยกมาแสดงในวันนี้ก็เป็นสุภาษิตของธรรมศึกษาชั้นตรีระดับมัธยม ซึ่งอยู่ในขอบข่ายของหลักสูตรใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราก็ต้องนำสุภาษิตมาวางไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษ ตามนี้นะ ฟอนต์ที่พระอาจารย์ใช้ตอนนี้เป็นฟอนต์ขนาด ยี่สิบสี่ นะ ของ Adobe ไทย พอวางสุภาษิตบทตั้งแล้วนะ สีลังโลเกอนุตตรัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ระวางสุภาษิตบทตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็เว้นบรรทัด บรรทัดต่อมาเราก็เขียนคำแปลว่าศีลเป็นเยี่ยมในโลก จากนั้นก็มาเขียนคำอารัมภบทว่า ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป ณ บัดนี้เป็นย่อหน้าแรกนะ พอย่อหน้าที่สองก็คือการเขียนอธิบายบรรยายสุภาษิตบทตั้งที่ว่าศีลเป็นเยี่ยมในโลก เราอาจจะอธิบายคำว่าศีลคำนี้นะคำว่าศีลและคำว่าโลก หรือคำว่าเยี่ยมก็ได้ เราต้องให้คำนิยามคำว่าศีลคำว่าเยี่ยมคำว่าโลก ดังตัวอย่างต่อไปนี้คำว่าศีลแปลว่าปกติ หมายถึง ผู้ที่มีศีลย่อมจะประพฤติ ย่อมจะประพฤติควบคุม การแสดงออก การแสดงออก ทั้งทางกาย และทางวาจา กล่าวคือ หากผู้ใดมีศีล ผู้นั้น ย่อม ผู้นั้นย่อม ไม่ละเมิดผู้อื่น ไม่ละเมิด ชีมาไม่ละเมิดชีวิต ทรัพย์สิน คู่ครอง ของผู้อื่น เป็นต้น คำว่าศีลแปลว่าปกติหมายถึงผู้ที่มีศีลย่อมจะประพฤติควบคุมการแสดงออก ทั้งทางกายและทางวาจา กล่าวคือผู้ใดมีศีลผู้นั้นย่อมไม่ละเมิดชีวิต ทรัพย์สินคู่ครองของผู้อื่นเป็นต้น ทั้งนี้เพราะ คำว่าปกติ คือปกติของการใฝ่ดี คือปกติของการ ใฝ่ดี พระอาจารย์ขออธิบายเพิ่มเติมว่าการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง เขียนตามพระไตรปิฎกเป๊ะๆก็ได้เพียงแต่เราเขียนเพื่อบรรยายสิ่งที่เราเข้าใจ เพราะฉะนั้นนักเรียนระดับมัธยมเนี่ยสามารถเขียนกระทู้ได้ ด้วยอาศัยประสบการณ์ของนักเรียนที่ผ่านชีวิตมานะนักเรียนสามารถนำประสบการณ์เกี่ยวกับการมีศีลกับการไม่มีศีลเนี่ย มาใช้อธิบายได้ ต่อไปเราก็จะไปต่อนะทั้งนี้เพราะคำว่าปกติคือปกติของการใฝ่ดี การมีศีล จึง มีประโยชน์ อย่างยิ่ง อีกทั้งคำว่า โลก คือ อีกทั้งคำว่าโลกคือ แผ่นดิน ที่อยู่อาศัย ก็ได้ หรือ หมู่มนุษย์ ผู้อาศัย อยู่บนแผ่นดิน ก็ได้ ดังนั้น ผู้ใดมีศีล ย่อมมีปกติ ไม่เดือดร้อน จากกรรมเลว ผู้ มีศีล ย่อมเป็นเยี่ยม ในหมู่มนุษย์ ในหมู่มนุษย์ ทั้งหลาย การมีศีล ช่วยป้องกัน ช่วยป้องกัน ไม่ให้ ทำกรรมเลว ได้ พอเราเขียน เพียงเท่านี้เราก็จะ เริ่มเขียน สุภาษิตบท เชื่อม เราก็จะเขียนว่า สมดังสุภาษิตที่มาใน เดี๋ยวขอดูสุภาษิตก่อน สมดังสุภาษิตที่มาใน ทีฆนิกายมหาวรรคว่า สัญยมโตเวรังนะ จียติ ผู้สำรวมระวังจะไม่สร้างเวรกรรม <coughs> สมดังสุภาษิตที่มาในทีฆนิกาย มหาวรรค <coughs> ว่า สัญญมโตเวรังนจียติ ผู้สำรวมระวังจะไม่สร้างเวรกรรม นอกจากเราจะย่อหน้าด้วยคำว่า คำว่า หรือว่าข้อความว่า เราก็สามารถใช้ได้นะ ต่อไปนี้จะไม่ใช้คำว่าคำว่า แต่จะใช้คำว่าข้อความว่าแทน ข้อความว่า ผู้สำรวมระวังจะไม่สร้างเวรกรรม ผู้สำรวมระวังจะไม่สร้างเวรกรรม คือ ผู้มีความระมัดระ ผู้มีความระมัดระวัง จะไม่พลั้ง จะไม่พลั้งเผลอ ไปทำความชั่ว หมายถึง ผู้มีสติระลึกรู้ตัวก่อนทำก่อนพูด ผู้มีสติระลึกตัวระลึกรู้ตัวก่อนทำก่อนพูด ก่อนคิด ย่อมเป็นผู้ไม่ประมาท ทั้งนี้เพราะ เขามีความตั้งมั่นในศีล ทั้งนี้เพราะเขามีความตั้งมั่นในศีล เขาจึงไม่เผลอเรอ ไม่เผลอไปประพฤติผิด ด้วยการฆ่าทำร้ายร่างกาย ด้วยการทำทรกรรมแก่สัตว์ต่างๆ ไม่เผลอไปละเมิดในทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่พลั้งเผลอ อ่า ไม่เผลอละกัน ไม่เผลอทำผิด พยายามจะให้มันพอดีวรรคนะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ถ้ามันไม่ได้เราก็ไม่เอา ไม่เผลอ ไปละเมิด คู่ครอง ของผู้อื่น ได้หลายบรรทัดแล้วนะ ข้อความว่าผู้สำรวมระวังจะไม่สร้างเวรกรรมคือ ผู้มีความระมัดระวังจะไม่พลั้งเผลอไปทำความชั่ว หมายถึง ผู้มีสติระลึกรู้ตัวก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด ย่อมเป็นผู้ไม่ประมาท ทั้งนี้เพราะเขามีความตั้งมั่นในศีล เขาจึงไม่เผลอเรอไปประพฤติผิดด้วยการฆ่า ทำร้ายร่างกาย ด้วยการทำทรกรรมแก่สัตว์ต่างๆ ไม่เผลอไปละเมิดในทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่เผลอไปละเมิดคู่ครองของผู้อื่น เพราะ สิ่งเหล่านั้น เป็นการประพฤติ ชั่ว เพราะสิ่งนั้นเป็นการประพฤติชั่วนั่นเอง ต่อไปเราก็จะสรุปนะ พอเราเขียนได้ระดับนี้แล้ว พยายามจะให้มันจบที่สองหน้ากระดาษนะ สรุปความว่าการ มีศีล จะทำให้ผู้ นั้น เป็นผู้เยี่ยม ยอดในโลก หมายถึง ผู้ใดมีศีล ผู้นั้น ย่อมเป็นเยี่ยม ย่อมเป็นยอด ย่อมเป็นยอด เป็นเยี่ยม ในหมู่มนุษย์ ทั้งหลาย อีกทั้ง การมีศีล อีกทั้งการมีศีล ย่อมสะท้อนให้เห็นว่า บุคคลผู้นั้น ย่อมมีความ ระมัดระวังตัว มีสติกำกับ อยู่ตลอดเวลา มีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา การมีสติ อยู่ตลอด เวลา ทำให้ เขา ไม่ก่อเวร สร้างกรรม ใดๆ เอาแค่นี้ก็พอนะเดี๋ยวมันไม่จบสองหน้ากระดาษ จากนั้นเราก็จะเขียนอารัมภบทปิดท้ายนะสมดัง สุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า จะจบไหม สมดังสุภาษิตที่ยก ขึ้น เป็น นิเขปบทณเบื้องต้นว่า พอเราเขียนอารัมภบทปิดท้ายเราก็เอาสุภาษิตบทตั้ง สุภาษิตบทตั้งก็คือ สีลังโลเกอนุตตรังเนี่ย มาวางไว้ปิดท้ายนะ ตามรูปแบบที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ สีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมในโลก สีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมในโลกสุดท้ายเราก็มาเขียน บทปิดท้ายว่ามีในดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ เท่านี้ก็จบแล้ว การเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรมธรรมศึกษาชั้นตรีระดับมัธยม การนำเสนอวันนี้มีความติดติดขัดขัดหน่อยนะ ก็ต้องขออภัยนักเรียนทุกคนมาณที่นี้ด้วย หวังว่าสิ่งที่พระอาจารย์สาธิตในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียน รวมถึงครูอาจารย์ที่จะนำไปติวนักเรียน ให้ได้มีความรู้มีความเข้าใจในการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับมัธยมเป็นลำดับต่อไป สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบ ธรรมศึกษาปีการศึกษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนศกนี้ วันนี้พระอาจารย์ขอลาไปก่อน เจริญพร